สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมเหรียญของจังหวัดนนทบุรีอีกเหรียญนึงนะครับ ก็เป็นเหรียญเกจิที่ถือว่ามีชื่อเสียงมากๆของจังหวัดนนท์อีกท่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือท่านคือหลวงพ่อกี๋นะครับ วัดหูช้างครับ กับหลวงพ่อกี๋หรือว่าพระพระครูกิตตินนทคุณนะครับเป็นท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหูช้างฮะอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่จะจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะฮะ ใบหน้าท่านนะครับเอ่อลักษณะแบบครึ่งองค์นะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เอ่อ ยันนะครับอักขระยัน นะครับ เหรียญเอ่อปีหนึ่งเก้าเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เพื่อนๆนะครับ ค่อนข้างหนานะครับ นี่นะครับค่อนข้างหนา นะครับเอ่อหลวงพ่อกี๋นะฮะท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหูช้างนะครับ นะครับก็มีอายุอยู่ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับเอ่อแล้วก็ ท่านมามรณภาพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นะครับสิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปีครับนะมรณมรณภาพเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าสองสอง ครับ เอ่อท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงอีก เอ่ออีกท่านหนึ่งของนนทบุรีเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ ปลัดขิกของหลวงพ่อกี๋นะครับ เพราะว่า หลวงพ่อกี๋วัดหูช้างนะท่านก็เป็น ลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งฮะของ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะฮะ นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ท่านยังเป็น ศิษย์ในสายของ วัดประดูนะฮะประดู ทรงธรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับครับเพราะเป็นศิษย์ของ กงจาบนะครับ นะครับ แล้วก็ยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แดงวัดตะเคียนนนทบุรีนะฮะแล้วก็รวมถึงหลวงพ่อปานวัดมังนมโคด้วยนะครับ เออหลวงพ่อกี๋เอ่อท่านมีศิษย์ร่วมสำนักเดียวกับหลวงเอ่อท่านเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกับกับหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะครับ แล้วก็หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนนะครับ ซึ่งเอ่อเกจิทั้งสามท่านเนี่ยในคราวที่มีการปลุกเสกพระวัดปราสาทนะฮะ สองพันห้าร้อยหก นะครับ ปรากฏว่าแผ่นทองแดงของพระอาจารย์ทั้งสามรูปหลอมไม่ละลายนะครับ นี่ครับทั้งสามรูปนะครับเป็น ศิษย์สายเดียวกันนะครับ แล้วก็แสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นมาแล้วนะครับ นะครับเอ่อเหรียญที่เอามาให้ชมกันก็จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เอ่อมันไม่ได้ระบุพศในเหรียญนะครับนะครับ แต่ว่าประวัตินี่คือจะสร้างในปี สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ นี่นะครับ ขนาดเทียบกับเหรียญห้าบาทก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เหรียญห้าบาท นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆกันเลย ท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองเอามาเปรียบเทียบพิจารณากับของผมดูนะครับ จริงๆเป็นเหรียญที่ค่อนข้างต้องบอกว่า เอ่อ นะครับเอ่อสวยงามนะครับเอ่อศิลปะค่อนข้างเป็นนูนต่ำที่ค่อนข้างหนาลึกนะครับ นี่นะครับดูนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะตะแคงตะแคงเหรียญปั๊บก็จะเห็น รายละเอียด แสงเงาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับ ครับ รอบนอกก็มีเป็นลายกระหนกนะครับขอบเหรียญนะครับ นะ ในรายละเอียดก็มี ชื่อระบุนะครับว่าพระครูกิตตินนทคุณวงเล็บว่ากีนะครับวัดหูช้างนะครับ นะครับ ครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันขนาดแบบนี้นะครับ ครับ เหรียญนี้ที่เจอมาผมผมยังไม่เห็นเหรียญปลอมเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเหรียญที่ถ้าปลอมแปลงนี้จะทำได้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเหรียญมันมีความหนานะครับความหนาลึกอย่างเงี้ยครับการปลอมแปลงของช่างจะทำได้ค่อนข้างยากครับ นะครับนี่นะครับ เอ่อก็อยากให้ จดจำใบหน้าไว้นะครับถ้าเจอลักษณะนี้ก็คือหลวงพ่อกีเลยนะครับนี่นะครับ มีโค้ดยันที่สังกตินะครับเป็นแบบ ในตัวนะครับปั๊มในตัวนะครับ ถ้าดูที่พื้นผิวเหรียญเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเป็นแบบเส้นเส้นแบบหยาบๆนะครับเส้นหยาบๆเส้นใหญ่ๆนะครับ กระจายอยู่ทั่วพื้นผิวเหรียญเลยนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับเอ่อ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ มีเส้นขนแมวขึ้นหลายๆเส้นเลยนะครับนี่นะครับ ก็ใช้ในการพิจารณาได้นะครับแล้วก็ ก็ ต้องดูความเรียบความตึงนะครับแรงอัดกระแทกของเหรียญนะครับจากการปั๊มนะครับ แล้วก็ ลวดลายกระหนกนะครับค่อนข้างคมชัดนะครับขอบขอบเหรียญนะครับนี่นะครับ ดูลักษณะหูเหรียญนะครับเจาะเกือบเต็มหูเหรียญเลยนะครับนี่เกือบเต็มเลยนะครับเจาะเกือบเต็ม นะครับแล้วก็ตามขอบ ก็ นะครับตามขอบก็จะมี เนื้อเกินมานิดๆนะครับตรงบริเวณหูเหรียญนะครับฝั่งซ้ายนี่นะครับ ถ้าไม่เกินฝั่งซ้ายก็น่าจะเกินฝั่งขวานะครับนี่ฮะตัวตัดนะครับ จะมีมันจะมีเกินนิดนึงนะครับบริเวณนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูลักษณะตัวตัดด้านข้างนะครับ ก็เป็นสไตล์ของตัวตัดหยาบครับหยาบ สไตล์หยาบแล้วก็เป็นสไตล์ของปี หนึ่งกว่านะครับก็คือใบตัดตัดเข้ามา ไม่ขาดทั้งหมดนะครับตัดขาดก็ประมาณ สามในสี่นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่เหลือก็เป็นเนื้อโลหะฉีกขาดออกไปนะครับ นี่นะครับใบตัดจะหยาบๆด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่นะครับนี่ด้านล่างนะครับนี่ครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่ลักษณะตัวตัดของเหรียญรุ่นนี้ท่านใดมีก็ลองมาเปรียบเทียบกับผมดูนะครับ วิธีการพิจารณาเหรียญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือความหนาของเหรียญเนี่ยจะต้องค่อนข้างเข้ากันโดยตลอดทั้งเหรียญนะจนถึงหูเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โดยรวมไม่ต้องเอ่อค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าเขามีการรีดโลหะก่อนที่จะมีเอาโลหะมาปั๊มนะครับเพราะงั้นความหนาของโลหะที่รีดจากเครื่องเครื่องมือเนี่ย จะค่อนข้างความหนาได้สม่ำเสมอเลยนะครับ นี่ครับดูลักษณะการปิ้นนะครับลักษณะการปิ้นด้านหลังนี่นะครับ มีการปิ้นนิดๆนะครับนิดๆนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ลักษณะการปิ้นนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็มีปิ้นหนานิดนึงนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็รูเจาะนะครับ มีการปิ้น โดยธรรมชาตินะฮะ โดยเฉพาะเหรียญที่ค่อนข้างหนารูเจาะก็การปิ้นก็จะมีเยอะขึ้นพอสมควรนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเหรียญค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ พิจารณา ตัวเหยียบเหรียญนะครับ ตัวเหยียบเหรียญด้านข้างนี่นะครับ ตัวเหยียบเหรียญนะหยาบๆนะครับ เส้นแบบหยาบๆนะครับนี่นะครับ เส้นหยาบๆตามขอบนะครับ นี่เป็นเส้นแนวนี้แนวนี้นะครับ ลักษณะตัวเหยียบเหรียญหยาบๆครับคมๆนะครับ นะครับหยาบๆอีกฝั่งหนึ่งก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวเหยียบเหรียญ ครับ เหรียญออกเป็นเนื้อทองแดงแบบทองแดงเถื่อนแล้วนะครับ มันจะออกค่อนข้างแดงนะครับ เหรียญนี้ที่เจอเจอมานะครับ ค่อนข้างแดงฉ่ำเลยนะครับนี่นะครับ ครับใบหน้าหลวงพ่อ อ่าสวยดูราวกับมีชีวิตเลยนะครับ นี่นะครับ เม็ดตาคมๆเม็ดเล็กๆนะครับ อยู่ข้างในนะครับ เม็ดตาดำนะครับ นี่นะครับ เหรียญของหลวงพ่อกี๋วัดหูช้างนะ จะมี ไปทางด้านแคล้วคลาดนะครับ มหานิยมนะครับ แคล้วคลาดแล้วก็มหานิยมเอ่อท่านได้ชื่อว่าเป็นเป็นเกจิอีกท่านหนึ่งที่ปราบปราบผีเก่งนะครับ นี่นะครับเป็นที่พึ่งของชาวบ้านแล้วเป็นพระหมอนะครับถ้าว่าท่านได้รับวิชาถ่ายทอดมาจากเอ่อ เอ่อปู่นะครับ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเอ่อด้านด้านการรักษานะครับ ท่านพอบวชปั๊บท่านก็ได้เป็นที่พึ่งนะของ พุทธศาสนิกชนในบริเวณนั้นนะครับ เวลาไม่สบายอะไรต่างๆ ก็จะมาหาท่าน นะครับ หลวงพ่อกีนี่ก็ ต้องบอกต้องบอกว่าเป็นเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับ เเวลามีงานนะงาน ปลุกเสกของสมเด็จพระสังฆราชแพรที่ไหนเนี่ยก็มักจะเชิญท่านไปนะครับเขากล่าวกันว่าเป็นท่านเหมือนกับเป็นมือขวาของสมเด็จพระสังฆราชแพรยุคนั้นเลยก็ว่าได้ครับนี่ครับสภาพเหรียญนี้เป็นแบบรมดำนะครับเพื่อนๆก็ ยังยังพอสวยอยู่นะครับ ยังพอสวยอยู่ มีคราบสนิม สนิมเขียวขึ้นมานิดนึงฮะตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เป็นแบบลักษณะผิวหิ้งนะครับ โดนน้ำมานิดนึงนะครับ แต่ว่าแทบจะไม่ผ่านการใช้เลย ก็ยังถือว่าสวยอยู่ ครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้มีให้เห็นนะครับ เส้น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 นี้ใหญ่เส้นหนึ่งนะครับ คมๆนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญที่ถือว่าค่อนข้างสวยอีกเหรียญหนึ่งครับนี่นะครับ สะท้อนนะครับ ปั๊มคมชัดนะครับปั๊มคมชัดตึงเรียบนะครับเนี่ยตึงเรียบตามสไตล์เหรียญแท้ มาตรฐานนะครับ ผิวสะท้อนนะครับ สะท้อนแสงตะแคงเหรียญก็จะเห็นเส้นเสี้ยนต่างๆ ให้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ท่านใดมีก็เอามาลองเปรียบเทียบกับผมดูนะครับ นี่ครับ ให้ดูหลายๆมุมนะสะท้อนแสงหลายๆอย่างนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆครับ นี่นะครับ แล้วก็เฉพาะด้านหน้า ก็พยายามจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นะครับ จำจดจำใบหน้า นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ